สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะอยู่กับผมเองนะโอ๊ตนะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมโรบอก นะครับ ถึงว่าทำไมครับ เราจะมาเล่นเกมโรบอกทอม แบบนี้เลยนะ คิวตี้ โอ้ย บัก เอาเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเอาสักพักนิดนึงครับ โอเค กดอันนี้เลย สีเขียว เอากด โอเค ต้องใช้เวลา ทำเสื้อเต็มดนกเสื้อเต็ม ยังได้อยู่ เฮ้ย ร้อนไปหน่อย
11 บาท
ต้องรอ ขอเวลาซื้อขนมหนึ่ง โอเค ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า มันเร่งจะออกจากเกมเวลาผมซื้อขนมอยู่ ขออภัยด้วย ฮะ มาเล่นกันเลย เดี๋ยวใช้เวลาแป๊บนึง โอเค เราจะเข้าเกมคิตตี้แล้วครับ เพกเลย เอ๊ะด่าน snowman
เป็นรูก่อสร้าง
ฉันเห็นแล้ว
ก่อสร้าง เต้นหวาน
ต้องมีสายสีเหลือง
หา
อะไรเนี่ย
เจอขวดน้ำอ่ะ
ขอมาหน่อยขอหน่อยขอหน่อย โอเคขอบคุณ
ไป
ฉันเป็นเจอรี่เหมือนเจอรี่ไหมล่ะ โอ้ทำไมมึงรู้สร้างสรรค์จริง
What the fuck
ในชุด
กูใส่ชุดไม่ได้
เปิดประตูได้เปิดประตูได้
อ้าว นี่มันห้องตรงที่เรามานี่นะ
เฮ้ยเจอจะไกล
เฮ้ยเจอไขควง ไขควง
อ้าวทำไมเก็บไม่ได้
อ้าวกูเจอไขควงกับยาที่สุดเลย
อ้าวทำไมฉันเก็บไม่ได้อะ แต่ว่าไปเก็บได้ไหม ตังไกลอะ
กูมีไขควงอ่ะ
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย ตังไกลอยู่ตรงเนี้ย
ไปได้ผมอ่ะ อ๋อต้องไปได้ต้องใส่สกินเนี้ยมาก่อน
นี่ตังไกลอยู่นี่
เดี๋ยว ก็
อ๋อมันไม่มี
นี่ เจอแล้ว
อ้าวอ๋อมันหลอกเรา เฮ้ยเจ้าแมว เฮ้ยเจอแมวหุ่นยนต์
แมวหุ่นยนต์ โอ๊ย มันเจอทางลัด
What? เฮ้ยอย่าตีกู โอ้
โอ๊ยผมเจอทางแบบโอ๊ยไปทางลัด ทางไหน
โอเค
เอาแบบที่หนึ่งค่ะ โอ๊ยตอนนี้ผมรอดอยู่นะโอ๊ย
ผมสคริปต์ก่อนนะเพราะว่า เครื่องของผมไม่มีบลูทูธไง มันก็ ไม่ได้ ผมต้องสคริปต์ ก่อนครับ รอไปสัก1 นาที เนี่ยไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยผมเดินอยู่หาที่ไม้อยู่อ่ะโอ๊ย หา
งั้
ไม้มันพอ
นถ้าอยากยอมแพ้ก็วิธีกดสีแดง อย่าแพ้
แบบหาอะไร
ฉันยอมแพ้แล้ว เล่นปาร์ตี้โหมด เดี๋ยวเรา จะเข้าไปเล่นในมินิเกม
ตอนนี้ผมรอดอยู่นะโอ๊ย ผมรอด ไม่กลัวโอ๊ย ฮ่า สร้างแบบไม่ให้ใครรู้ ไม่รู้หรอก
โอเคมาเล่นกันเลยTower of Hell นี่ แบบนี้ อ้าว
เอาคือฟอง
จึ๊บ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  ทำไมกูโดดเก่งเลยวะ
หนูตัวเล็กด้วย อ้าวหนูตัวเล็ก
ไม้มันไม่จำเป็น ปิดแม่งเลย เออ อะไรวะ หรือว่าผิดปกติ
กะปิ
โอเค อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับถึงหัวจะได้กด กระโดดอันสีเหลืองให้สูงได้ ขอบคุณครับ
อ๋อเขาเอาที่ทีโอ๊ต เอ๊ะรู้แล้วเขาเรียกเอาที่ทีโอ๊ต
กด subscribe ด้วย ถ้ากดแล้วเดี๋ยวจะปิดให้ โอ้ตกใหม่หมดเลย ถ้าคุณไม่กด subscribe ไม่งั้นกู จะไปกินอาหารพวกหนึ่ง ถ้ากดไลค์ แล้วจะไปดูอย่างอื่น
หนึ่ง
บึ๊บ ตอนนี้ โดดถึงไหมเนี่ย โอเคยังรับได้
โอ๊ต โอ๊ต มาแล้วนะโอ๊ต โอ๊ต
จุ๊บ ปลอบใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งผมจะได้กระโดดไปขึ้นไปสูงยิ่งขึ้น
กระโดดนะ
เจ๊ อ้าว โอ้ดีครับ
กระโดด โดด ว้าว
เพื่อนเรานี่กำลังขึ้นไปอย่างเลย
อ้าวเพิ่มอีกแฉลง
ขอไว้แค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวจะสกิปเวลา
เดี๋ยว เออ ได้เยอะ
ตอนนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจ้าหนูกำลังจะปิดคลิปคนเจสันกับหนูด้วย
ว้าว
ขอไว้แค่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe